ไม้เดียวได้เรื่องครับ สภาพหมายนี้มันเป็นร่องน้ำนะครับนี่ครับ ข้างทางครับ หมายเดียวได้เรื่องเลยครับ สักครู่ครับ โอเค กัด รถคัน วัดเลยครับ ก็คือกัดกัดแล้วมันวิ่งนะครับ สายเริ่มตึงแล้วผมก็เลยวิดสวนครับนะครับติดประมาณนี้ถ้า อย่างดีครับที่ไม่ฉีก ช่อนก็ ไซส์สวยอยู่ครับ เนี่ย ครับ กัดเป็นเจ้าเต่าHub นะครับบายน้าต้อมครับสีเทาตัวนี้ ใบสปินดัดองศาครับ ควงน้ำดังบรดมาครับ เราจะสร้างฟองได้ดีครับ อีกหนึ่งทางเลือกเลยนะครับ เจ้า เต่าHub บายน้าต้อมครับ หมายไม่รับเต่าHub ก็มีผลงานนะครับ โอเคครับสุดยอดจริงๆครับผม